สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับมื้อนี้บรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ เป็นบรรยากาศหลังบ้านนี่ครับ โรงเก็บเฟืองนะครับ เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ อยู่นี่กะจะเห็นบ่าวโทนมาอยู่นี่ประจำนะครับ ทุกเช้าทุกเย็นนะครับ เพราะว่าต้องออกมาหาตูลูนะครับนี่ตั้งแต่มาหาเพิ่นนะครับ ตั้งแต่ออกมานะครับ ต่อเนื่องคลิปที่แล้วเลยครับนี่บ่ยอมไปไสนะครับบ่บ่ยอมห่างเลยย่างไปไสก็ย่างนำนะครับ เนี่ยเบิ่งเบิ่งครับ เบิ่งอาการของของแมว <laughs> อาการของตูหลู อยากเฟื่อนะอยากเฟื่ออยากหะอยากสุย อยากสุยเฮานั่นนะเออสุยแล้วก็ย่างไปลับคมนะครับย่างไปลับคมเล็บแล้วก็ย่างกลับมามากิ่งซ้ายกิ่งขวาข่วนเฮาบัดนี้ <laughs> ก็ก็มือข่วนแหน่เอาแข้วกัดแหน่นะครับ อาการของตูหลูนะครับกะแม่พิษเชียงทองนะครับ แม่พิษกะสอบถามมาเรื่อยนะครับ ว่าบ่าวโทนได้กลับบ้านบ่ได้แวะมาหาน้องบ่กะแวะ ถ้าถ้าบ่าวโทนกลับมาบ้านบ่าวโทนก็จะถามปู่นะครับว่า เออ ตูหลูเป็นจั่งใดแหน่ปู่ก็ว่าอยู่หั้นล่ะ อยู่ดีอยู่ ไอ้ได้กินอาหารเอาอาหารเอาน้ำให้อยู่นะครับ น้ำน่ะมีอยู่นะครับ เพิ่นก็เอาน้ำเตรียมใส่ไว้ให้นะครับสำหรับน้ำแล้วก็อาหารนะครับนี่ย่างมาเฮาก็เฮาย่างมาเพิ่นก็นำก้นนี่ครับ น้ำน่ะก็สิเตรียมไว้พุ่นในกาน้ำนะครับ ก่อนที่สิเทใส่ในถ้วยนั่นนะครับถ้วยน้ำอาหารก็สิเอาใส่กระปุกไว้นั่นล่ะก่อนที่สิเทใส่ถาดให้นะครับ ก็จะเป็นร่องเอาไว้ให้อาหารตูลูโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็หม้องนอนเพิ่นก็สิอยู่แถวนี้ล่ะพี่น้องเทิงหลังกองเฟืองนี่แหละครับ เพราะว่ามันอุ่น แมวเพิ่นเพิ่นมักบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่เอ้าโอ๊ยโอ๊ยเบิ่ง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 เพื่อเฮาโดกะกระโดดใส่จองข้อจอง <laughs> แต่ว่าหมีขาวน่ะ เห็นพี่โดมาเล่นนำเฮาจั่งค่อยกล้าเล่นนำนะครับ เพราะว่าหมีขาวเนี่ย คือเฮาจากเพิ่นไปตั้งแต่เพิ่นน้อยๆเพิ่นได้อยู่กับเฮาแค่บ่บ่กี่เดือนเองนะครับสำหรับหมีขาว แล้วก็ไปอยู่บ้านบ่าวโทนก็บ่ได้ไปอยู่นำพ่อเอกก็เอาออกมาทุ่งนาก็คือเว้าซื่อคือว่าหมีขาวเนี่ย แทบจะบ่ได้คลุกคลีกับบ่าวโทนเลยนะครับบ่าวโทนก็แต่ว่าเพิ่นเห็นพี่โดเล่นนำเฮาเพิ่นก็มาเล่นนำเฮาคือเก่านะครับสำหรับหมีขาว ส่วนน้องๆทางบ้านนะครับบ่ว่าจะเป็นดุกดิกบ่ว่าจะเป็นบุญรอดดีดีแล้วก็ลูกสาวดีดีนะครับ อันนั้นน่ะเห็นแต่ว่าเห็นครับ เอิ้นใส่ทันทีนะครับ <laughs> เวลาเราป้อนมือเข้าไปทั้งเพื่อทั้งเอาเพิ่นสิเอาแก้มมาแนบนะครับ แก้มมาแนบแล้วเฮ็ดตาปิ๊บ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 แล้วก็เลียมือเลียแขนเรานะครับนี่คือความ เฮาก็บ่ฮู้คือกันนะครับว่าเพิ่นรู้สึกจั่งใดเวลาเห็นเฮาจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเวลาเฮามาเห็นเพิ่นก็รู้สึกคุ้นเคยนะครับ บรรยากาศที่ที่เฮาคลุกคลีกันมาเป็นระยะเวลาปีกว่านะครับ ที่คลุกคลีกันอยู่นี่เนาะ ระยะเวลาหนึ่งปีกว่าเลยนะครับ ก่อนที่เฮาจะแยกย้ายกันไปน่ะ นี่คือตอนนี้ก็นอนเฝ้านี่อยู่เทิงกองเฟืองนะครับ อยู่เทิงก้อนเฟืองสูงๆพุ่น พอแต่บ่าวโทนย่างมานะครับ แล้วก็เอิ้นใส่ พอแต่เอิ้นใส่เพิ่นก็แล่นมาหาเลย แล่นมากระโดดจ้องย่องย่องลงมาหาเลยนะครับ มาหามาเพื่อมาให้เฮาเกาคางให้นะครับ คือกันกับจำเสียงได้ว่าซั่นเถาะ จำเสียงได้นะครับ เวลาเฮาเอิ้น ตูลู ฮ้องรับทันทีเลยเด้ เนี่ย <laughs> งึกงักงึกงัก <laughs> ได้ยินเสียงเอิ้นแล้วงึกงักงึกงัก <laughs> อยู่ดีนะครับน้องถือว่าสุขภาพดีเลยนะครับ เบิ่งจากสีขนแล้ว สะอาดเงา ขนสะอาดเงางามดีนะครับ นี่คือเป็นสัญญาณว่าแมวสุขภาพดีนะครับ แล้วก็พวกฟันพวกเล็บคมนะครับ แข็งแรง พร้อมที่จะป้องกันตัวเวลาเจอแมวทางอื่นมาจั่งซี้นะครับ พร้อมที่จะป้องกันตัวได้นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะล่าเหยื่อนะครับ แมวเนี่ยเป็นสัตว์ตระกูลเสือนะครับ เป็นสัตว์ล่าเหยื่อนะครับ เพิ่นกะกินอาหารที่เฮาให้เนี่ยเป็นอาหารเสริมนะครับ อาหารหลักของเพิ่นคือเพิ่นออกล่าหากินเองนะครับ บ่ว่าจะเป็นหนูเป็นปลาเป็นจิ้งจกตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยยามกลางคืนบ่อยู่ดอกครับ นี่มาเลาะเบิ่งเลยยามกลางคืนเนี่ยบ่เห็นบ่เห็นอยู่กองเฟืองนะครับ เพิ่นสิออกไปหากินของเพิ่น แล้วเพิ่นก็จะกลับมานอนเนี่ยอยู่กองเฟืองยามเว้นก็นอนบาดนี้บ่เฮ็ดหยังดอกนอนเบิดคืนเอ้ยมานอนเบิดมื้อแต่ยามกลางคืนน่ะก็เลาะเบิดคืนนะครับ สัญชาตญาณของแมวนักล่านะครับ นี่คือตูหลูผู้น่ารักนะครับ หายไปจักว่าจักเทื่อนะครับ แล้วก็หายไปด้นที่สุดก็เป็นเดือนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปตามหาพ่อ โอ้ยเป็นการตามหาที่ไปไปหาหลายเทื่อแต่ก็บ่เห็นนะครับ ไปหาหลายรอบแต่ก็บ่เจอนะครับ บัดสิเจอไปเจอแบบเฮาก็บ่คาดคิดว่าจะเจอเนาะ เออ นี่คือตูหลูนะครับ ยังอยู่ดีนะครับ อยู่ที่กองเฟืองเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ เปิดไฟแล้วครับ เปิดไฟโชว์แล้ว ในบ้านงาน อยู่วัดกะเตรียมงานได้ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับ เวทีหมอลำก็เริ่มตั้งแล้วนะครับ ก็ถือว่า มื้ออื่นวันที่สามสิบ ก็ค่อนข้างจะพร้อมนะครับ อยู่ทางบ้านก็เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ พิธีการต่างๆเนาะ กะ มื้ออื่น บ่าวโทนก็จะออกขายของตลาดนัดยามมื้อเช้านะครับ ขายของตลาดนัดไผ่บึงยามมื้อเช้านะครับ แล้วก็ ตอนบ่ายอาจจะแวะมาหรือว่าตอนค่ำ อาจจะแวะมานะครับ เพราะว่ามี พระ อยู่กับบ่าวโทนสองลังนะครับ ที่อาจารย์บุญหนุน กับทางวัดบ้านหนองคูสร้างหว่างปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อ ให้บูชา แล้วก็ นำ ปัจจัยนะครับ ไป เป็นทุนสร้างกำแพงโบสถ์นะครับ แต่ว่าที่นำบ่าวโทนอยู่ตอนนี้ อาจารย์บุญหนุนว่าแล้วแต่ บ่าวโทนจะจัดการเลย แจกใครก็ได้แจกแล้วแต่จะจัดการเลย อาจารย์บุญหนุนว่านะครับ ไม่มีปัญหา บ่าวโทนก็เลยว่าจะเอามาแจกมื้ออื่นนะครับ แจกบุญกฐินมื้ออื่นนะครับ ผู้ใดที่มาร่วมงานนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นบ่าวโทนกะ เดี๋ยว บ่าวโทนจะแจกให้นะครับ เป็นพระรอดเมืองศรีนะครับ กับพระหลวงปู่ทวดนะครับ ของทางอาจารย์บุญหนุนและวัดบ้านหนองคูเฮาจัดสร้างขึ้นนะครับ ปลุกเสก อย่างดีนะครับ พี่น้องผ่านการปลุกเสกอย่างดีนะครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ